สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel นะครับผมวันนี้ได้เจอกับฟลอเรนติโนสักทีนะครับวันนี้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับฉีนะครับมีเพื่อนๆอ่ะโอเคผมขอก่อนมีเพื่อนอยากดูฉีนะครับแก้เกมฟลอเรนครับผมถ้าว่างรบกวนด้วยนะครับคืออยากดูวิธีการเดินเกม หรือว่าไม่จำเป็นต้องชนะเลนก็ได้ขอบคุณล่วงหน้าครับผมอ่าวันนี้เราได้เจอกับฟลอเรนติโนผมคิดว่าเพื่อนๆอ่ะเจอฟลอเรนอยู่แล้วนะครับในตัวเลนหรือว่าอาจจะไม่รู้ว่าวิธีสู้เขายังไงหรือว่ารับเลนก็พอนะผมไม่ต้องชนะเลนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมได้เลยครับการรับก็ประมาณนี้เราจะเปิดหลังหรือว่าเปิดก่อนก็ได้แต่ว่าฉีอาจจะเปิด first pick ได้เพราะว่าตัวมันเก่งนะครับในการไต่ rank โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มในตัวเกมนะครับผมอันนี้เพื่อนน่าจะเลือกเป็นหยานนะอันนี้ผมไม่รู้นะโอเคเลือกเป็นหยานนะครับเดี๋ยวเราไปเลยนะครับสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ไอ ดี ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยเราก็จะออกเป็น
First.
เออรองเท้านะครับทุกคนเลยแต่ว่าเราจะมาดูชิ้นแรกของฟอร์เรนนะครับเราเขาจะออกรองเท้าเกราะหรือว่ารองเท้ากันซีซีถ้าเขาออกรองเท้ากันซีซีนะครับเละอันนี้เราออกเป็นโจมตีไว้ก่อนไม่ต้องออกรองเท้านะครับเราจะ trade ในช่วงแรกเลย
I don't care for fame, but right now
ออกดาบมาก่อนเลยฮะเคลียร์ creep ไปเลยไม่ต้องห่วงครับเขาสับไปแล้วก็แป๊บปุ๊บชนไปเลยฮะอย่างวะใช้ flicker เลยวะปึ๊บลดกรอบไปแล้วก็ชนอีกทีสองระวังโดนดอกครับระวังโดนดอกรอ skill เรื่อยๆแล้วบีบบังคับให้เขาเดินเดินไปตรงนี้เพราะเขาใช้ flicker ไปแล้วช่วงแรกนะครับอันนี้อาใครก็ได้เอาได้นึกว่ามันจะฟันนึกว่ามันจะแทงเราไม่ใช้ flicker นะครับเราไม่ใช้ flicker ปล่อยเลยถ้าได้ก็ปล่อยเลยใช้ flicker ใน fight หน้าแทนหรือว่าการเอาตัวรอดของเราก็ได้นะครับผมคิดว่าเขาจะมาแทงผมเลยผมก็เลยแบบกด skill สองไว้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มังกรเล็กตรงนี้จะทำให้เราเลเวลสี่เร็วขึ้นอีกนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมมั่วนะผมก็เลยกดมั่วๆไปเลยไม่ได้ออกรองเท้ามานะครับ
Carry on my ancestors' legacy.
โอเคนี่เราจะเลเวลสี่เร็วมากนะครับได้ของฟอเรนติโนไปได้ของมังกรเล็กนะครับ โหอึดจังวะ โอเค พอได้อย่างนี้เสร็จเราจะขึ้นไปทำเลนนะครับขึ้นไปแก๊งกับเพื่อนเพื่อให้ได้มังกรแต่ผมต้องมาดักก่อน ต้องมาดักแบบนี้ก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ อืมมอบ โอเคเคลียร์เลน พอครับ นี่เราก็มาขึ้นเป็นเจาะเล็กก่อน ให้แนะนำให้ขึ้นเป็นเจาะเล็กก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปซื้อตัดเลือดเอา เดี๋ยวจะแนะ แนะนำไปเรื่อยๆนี่ฟอร์เรนออกรองเท้ากันซีซีนะครับผม
For fame, but my family.
จริง อันนี้เราก็ดูเกมไปเรื่อยว่าเพื่อนทำอะไรบ้างแต่หยานนะมันต้องรอให้ เพื่อนฟาร์มไปก่อนเออให้เพื่อนทำเกมไปต้นเกมไปก่อนนะครับ ตัวเรามันเก่งตั้งแต่ต้นเกมแล้ว นะรองเท้ากันซีซี
Beats an argument.
อืมเจาะเล็กโอเค ต้นเกมประมาณนี้ต้นเกมประมาณนี้นะครับ อืม อืม สู้ดิ สู้ดิครับ เออ แม่ขอ ขออภัยด้วยนะถ้าผมเล่นพงเล่นพลาดนะครับมันมีกันบ้างนะครับผม
I must carry on.
วันนี้ผมกะจังหวะแล้วมันไม่ได้เป็นแบบที่คิดมันก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นาคอสนาคอสเวียดนามนี่มาสับกูข้างหน้าด้วย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
มาก่อนเล็กพี่ขอนะจ๊ะ ฟิกเกอร์ยัดเลยครับยัดด้วย skill สองแล้วอืม คือ skill สองเราเนี่ยมันเป็นช่วงที่หากินในช่วงต้นเกมง่ายมากนะครับฟอร์เรนมันจะบางไปเลย
I don't care for fame,
ยิ่งผมบอกเลยว่าถ้าเอารองเท้ากันซีอย่างเงี้ยยืนยาก
Family.
ถ้ารองเท้ากรอบมันอาจจะสู้ฉีได้อยู่เว้ยเออในช่วงต้นเกมอะนะ ชิบหายแล้วกู เอ้ยอย่า อย่าไม่ติดเผาแล้วกูไม่ตายไงกูไม่ตายแล้วกูมันรอด มาบ่อยนะ มาบ่อยนะพี่ชาย นึกว่าจะเบี่ยงล่างเบี่ยงเบี่ยงบน นี่สเต็ปดีนะครับ อ่าผมเนี่ยดาร์ฟแค่เอามาสู้กับฟอร์เรนนะครับซึ่งจริงๆแล้วปกติ ถ้าฟอร์เอ้ยไม่ใช่ถ้านาคอส ดันหรือว่า split push split lane เรานะครับเราก็สามารถสู้กับเขาได้เหมือนกัน อืม แต่ว่าตัวนี้พิ้วตัวนี้พิ้วนะครับ มาทำเลนผมค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่ แต่เขาแวบไปเรื่อยนะ
I must carry on my ancestors' legacy.
อ่าโอเคกลางแกนดับลงมาน่าจะทันนะ โอเคทัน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  เคลียร์เลนกับเพื่อนไปไปเลยนะครับผม
Sometimes a fight beats an argument.
จะได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็ขึ้นตัดเลือดไว้เจาะเล็กตัดเลือดนะครับเจาะเล็กตัดเลือดไม่ต้องขึ้นลองคินุเต็มเอาตัดเลือดไว้ก่อนเผื่อแบบหยานมาแก๊งด้วยในช่วงต้นเกมหยานไม่ได้มี damage เยอะขนาดนั้นแต่ว่าถ้า แก๊งรุมมันก็โอกาสที่จะฆ่าฟอร์เรนก็เยอะขึ้นนะครับ
I don't care what
จึ๊บหลบ ฝั่งนี้ ได้อยู่เพื่อนเออ แม่เมื่อกี้ผมน่าจะผลักล่างว่ะคิดไม่ทัน ผลักบนไม่ติดไม่ติดกำแพงเนี่ยก็มันจะไม่สตันนะครับ พยายามให้ติดกำแพงไว้ ตอดตอดออก อ่า รถเกราะ มีแจนโรมมิ่งเรียกว่าหนาจริงนะครับ มาอีกแล้ว เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอโอ้เอ้า อย่า ปิวจังปิวจังตังอยู่ครบ เย่ เกี่ยวอะไรกับผิวจังตังอยู่ครบวะ แล้วก็ลองกินุตเต็มไปเลยตอนนี้ผมได้ตัดเลือดมาแล้วนะครับฟอเรนติโนโยกไปเลนบน โยกไปทำไมวะอ๋ออ๋อ carry เขาได้ป้อมเราแล้วนะครับเดี๋ยวให้ carry ลงมาด้านล่างแต่ว่า ผมต้องไปล่างก่อนเอลโซน่าจะไม่ทันนะครับเอลโซรับเลนกับฟอเรนติโนอยู่ฝั่งเขาแบบสลับแล้วนะครับ
Difficult.
ตอนนี้ เกมเราอะได้เปรียบในเรื่องของการ kill นะครับแต่ว่าเราเสียเปรียบด้วยการ split push ของนาคอส บอกเพื่อนสลับไปก่อนเนี่ย
I must carry on
ไม่ถึง skill หนึ่งดูลูกศรไว้นะครับถ้าไม่ถึงก็ตัดสินใจยาก
my ancestors'
ไม่เข้าก็ได้นะครับ อาจจะโดนโจ๊กเกอร์สวนหรือว่าช้ากว่านี้เมื่อกี้ยูเอะเข้ามาผมก็เลยตัดสินใจถอยดีกว่า เลเวลสิบเท่ากันชุบ ไม่เอ้ยผลักไม่โดน ไหวอยู่ ไหวอยู่ เนี่ยเราออกตัดเลือดมาถ้าไม่ออกตัดเลือดนะเมื่อกี้ผมมีโอกาสแพ้นะถ้าผมพลาดผมพลาดไปแล้วแหละผลักติดกำแพงไม่โดนนะครับ อืมพลาดไปแล้ว ตาคอสมัน split lane เก่งมากเลยว่ะตานี้ ป้อมเรายังไม่ได้สักสักทางเลย หลังมีแน่เลย โจ๊กมันกล้าเล่นน่ะ เว้ย พี่ใหญ่โรมมิ่งนี่นะว่าน่าเบื่อนะครับ ตัวค่อนข้างที่จะเก่งเลย late game ก็ ulti เร็วมากเลย โจ๊กเกอร์ก็ meta นะครับ ปวดหัวเลยเกมนี้ เมลเพน
I must carry on my ancestors' legacy.
เจอเป็นพวก โจ๊กเกอร์ดี พี เอส เยอะๆนะครับ แบบว่ายิงเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถออกเป็นอ่าเมลเพนได้เออ patch นี้เมลเพนแรงนะครับ หมายถึงแบบสะท้อนสะท้อนแรงมากนะครับเพื่อนๆ ตายได้เลยนะ carry แต่ก่อนมันอาจจะ patch กันก่อนอ่ะมันอาจไม่เห็นผลเว้ยแต่ patch เนี่ย เกาะสะท้อน
Sometimes a fight
เมลเพนโคตรดีเลย
an argument.
ผมเล่นสกัดไปตาหนึ่งแล้วออกเมลเพนอ่ะมีคนเล่นแหวนแล้วแบบซอยผมอ่ะไม่ตายเลยนะเว้ย อันนี้เรื่องจริงเลยไม่ได้เอามาให้ดูเนี่ย
Family first.
อ่า โอ้ซ้ายก็เข้า ชิบหายแล้ววะ ถอยมาถอยมา อุ้ยไม่ผิวไม่ผิวจัดอะ อ่าผมออก Nightblade มาก่อนนะครับ Nightblade สามารถขายทิ้งได้ในอ่าในช่วงสุดท้ายหรือว่าเราได้ของแล้วเราก็ขายทิ้งนะครับจะไปออกชิ้นนู้นเพิ่มชิ้นนู้นนี้นะครับ ผมมากันฟอร์เรนกันไอ้นี่กันสามตัวเลยกายภาพแรงๆนะครับฟอร์เรนนาคอส carry
I don't care,
ไม่มีจังหวะให้ผมเล่นเลยว่ะ
but right now I need it to feed my family.
ผมต้องพูดว่านาคอสเกมนี้แม่งทำดีมากแม่งเดินเกมแบบดีมาก fight แพ้แต่ว่า split lane จนทีมผมแม่งจนไม่ได้เห็นหน้าป้อมเขาเลยนะครับยังไม่ได้แตะป้อมเขาเลยผมบอกงี้เลย
I must carry on.
ปึ๊บ สู้ครับ แล้วค่อยๆเลี้ยง stack ไว้ ส่วนต่อ ส่วนต่อ ไอ้ ประมาณนี้ประมาณนี้เราจะได้ไม่เสียเรื่องของ เอช พี เยอะนะครับเวลาเราสู้เลนกับฟอเรนติโนเออ ในเพจช่วยเราได้เยอะ ดักครับกูดักโจ๊กเกอร์ ปึ๊บมาตรงนี้ผมไม่สวน ยาน โอ้โหโดนนาคอสอีกเฮ้ย
Horen E Wing.
ตอนนี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าผมต้องทำอะไรนะครับได้แค่ตอนนี้เคลียร์เลนไปก่อนแล้วก็หาจังหวะสวนนะครับ หาจังหวะพลาดของทีมตรงข้าม เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย มัน ไม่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 ไปละ ไปแล้วจ้า จะไปเอาบีแจซะหน่อย กูเจอฟอเรนติโน เจ็ดพัน
Family first.
ฟอเรนเจ็ดพัน คือเราชนะเลนแต่ว่าเราทิ้งห่างไม่ได้ เพราะว่าในเรื่องของการเดินเกมของนาคอสนี่แหละ เออ ประเด็นสำคัญเลย ทำให้เราแบบ ตอนแรกชนเลนชิลชิลแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะต้องระมัดระวังเรื่องของฟลอเรนติโนด้วย
To feed my family.
เงินเขาเท่าๆเราเลยนะครับ ใกล้เคียงใกล้เคียง
Enemy onslaught.
โอเค ขอป้อมหนึ่งกูได้แตะป้อม
Carry on.
โอ้โหกูได้แตะป้อมแรก ในสิบสามนาที มึงบ้าหรือเปล่า อ่าฮะ เดี๋ยวผมขายไนท์เพลทออก แล้วก็ดาบแดง เดี๋ยวรอดูเงินก่อนนะครับ ตอนนี้คาดเราอะไรไม่ได้เลย
Sometimes is difficult.
กูจะตายไหมเนี่ย สิบห้าแล้วด้วยอ่ะ ไม่ฟะ เออ ว่ากูสู้ โอ้โหคือหลอด ลดเลือด เอ้ยลดเกราะ อ้าวโอ้โห แม่งนำจนกูตาย เกมนำชนะเลนแค่ไหน แม่งแพ้ในเรื่องของการเดินเกม เงินตามเลเวลตามแพ้เลยนะครับ นี่ลุมนะเมื่อกี้ เชี่ย โอเคเหมือนแล้วเกิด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 แล้ว มาจ้า โคตรโลอ่ะ มีฟิกด้วยไอ้ฮัท แต่จังหวะนี้อ่า โอ้โห ตอนนี้เอาไปเล่นเนี่ยเอากลับไปเล่นที่บ้านนะ สิบห้าทีแล้วด้วยเนี่ยครับผม
Beats an argument.
เอาหนึ่งตัวตรงนั้น สวยฟอร์เรนโตโล่วงฟอร์ลติโลไอ้นี่ตาย ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วกัน ผลักหนึ่ง ผลักหนึ่งได้ถึงสอง แล้ว ปล่อยเอาตัวนี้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 เออ นาคอสก็เกิดหมดนะครับเมื่อกี้เสียก็เกิดไปแล้วดาบแดงแล้วก็อ่าขายไนท์เพจออกไปออกก่อเกิดนะครับ อยู่หรือเปล่า เราสามารถเช็คขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับ ป้อม ตอนนี้ผมต้องกลับแล้วเดี๋ยวนาคอสแม่งมาแบบสองหนึ่งหนึ่งสับ ล่วงเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็กลับบ้านนะครับกลับบ้านแล้วมาเอา Dark Slayer แต่ฝั่งเขาก็น่าจะเกิดกันหมดแล้วใกล้จะเกิดหมดแล้วนะครับก็ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ก่อนเลย ด่าครับมันเห็น แม่งเห็น ตาย เฮ้ยตอนนี้มันเร็ว หลบก่อน ลดกรอกให้ เก็บสแต็ก เออฟาดในตัวขาด ขึ้นได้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 เก็บนะเอ้ย เก็บฟาเลนเก็บฟาเลนสามวิสองวิ
Life is
สวยเพื่อน แล้วเชนซีซีกันเข้าไปเลย เดี๋ยวฝั่งเขามาพลาดพอดีนะครับ อ่ะตายสาม อุ้ยตายสี่ตายสี่อย่างนี้ไม่รีรอ เข้าได้เข้าเลยนะครับเข้าได้เข้าเลยอย่าให้เขาเคลียร์คลิปเข้าได้เข้าเลย ตีตีบ้านให้หน่อย กางให้แล้วตีบ้าน กูต้องตีเองกูต้องตีเองกูต้องตีเอง มึงไปตีกูวะ เมื่อกี้อ่าผมดูไม่ทันฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะเคลียร์คลิปไปก่อนนะครับ เราเป็น offlane อ่ะไม่ต้องไปสนใจนะครับทำยังไงก็ได้ให้เขากันบ้านยากเออเข้าไปก่อนเลยไม่ต้องไปกลัวนะครับผมเข้าจังหวะดีๆอันนี้ก็เป็นการเดินเกมนะครับแต่ว่า ต้องบอกว่านาคอสฝั่งตรงข้ามอ่ะ แม่งเดินเกมจนที่ ผมชนะเลนแต่ก็กลับมาแพ้ได้เอออันนี้ก็เป็นเรื่องของการลง
Self-enlightenment.
rank ในแต่ละตาคือมันจะไม่ได้ flow เหมือนแบบเฮ้ยเกมนำหวันร้อยเปอร์เซ็นต์เกมนู่นเกมนี่นะมันก็จะมันกันใน rank นะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับฉีนะครับที่เพื่อนๆขอเข้ามาถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ